สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
พวกเขาปลดปล่อยพลังวิญญาณของตัวเอง และมุ่งหน้าตรงไปยังยอดเขาที่สูงชันที่สุดในภูเขา ระยะทางนั้นยากที่จะวัดได้ ดูเหมือนว่าระยะทางที่พวกเขามีอยู่ใกล้มาก แต่พวกเขาก็ต้องใช้เวลาถึง สิบห้า นาที ในการเดินทางไปถึงยอดเขานั้น ฮั่วอีเฮารู้สึกได้ถึงแรงกดดันอันยิ่งใหญ่ จากยอดเขาที่สูงตระหง่าน และแข็งแกร่งขึ้น เมื่อพวกเขาใกล้จะถึง ยอดเขาสูงตระหง่านราวกับเสาท้องฟ้า ที่เชื่อมต่อระหว่างสวรรค์กับโลก พวกเขามาถึงบนเนินเขาที่ราบเรียบ และฮั่วอีเฮาและหวังตง ก็ถอดอาวุธวิญญาณประเภทบินได้ ออกมาจากหลังของพวกเขา ฮั่วอีเฮามองไปรอบๆ และรู้สึกราวกับว่าเมฆอยู่เหนือศีรษะของเขา และเขาก็สามารถสัมผัสพวกมันได้ หากเขาเอื้อมมือออกไป แม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ สองพัน เมตร แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ยอดเขานี้อยู่สูงเหนือมหาสมุทรเมฆแค่ไหน เขาแทบรอไม่ไหวที่จะขึ้นไปบนยอดเขา และมองลงไปที่ภูเขาเล็กๆทั้งหมดด้านล่างเขา ฮั่วอีเฮารู้สึกตื่นเต้น และไม่สามารถหักห้ามตัวเอง ไม่ให้ร้องตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ เสียงคำรามดังสะท้อนก้องไปทั่วท้องฟ้า ทำให้หมอกที่อยู่รอบๆสั่นสะเทือน และมลายหายไป ดวงตาของฮั่วอีเฮาเปลี่ยนเป็นสีทอง โดยไม่รู้ตัว ขณะที่มองไปยังหมู่เมฆที่กำลังเคลื่อนตัวไปมา เขานั่งลงอย่างไม่รู้ตัว ดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาจะตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่าง จิตสมุทรของเขาถูกกระตุ้นเบาๆ จนเริ่มเลียนแบบมหาสมุทรเมฆที่กำลังลอยอยู่รอบๆ จิตสมุทรที่ไร้ขอบเขต อาจเป็นมหาสมุทรแห่งเมฆ เขานั่งขัดสมาธิอยู่ที่นั่น ขณะที่เขาจ้องมองไปในระยะไกล ด้วยสายตาเป็นประกาย ร่างกายของเขาหยุดเคลื่อนไหว หวังตงร่อนลงบนภูเขา หลังจากที่ฮั่วอีเฮาลงจากเขาไปหนึ่งก้าว และเขาก็ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของฮั่วอีเฮา คนอื่นๆอาจจะเร่งเร้าให้ฮั่วอีเฮาขึ้นไปบนภูเขา แต่ไม่ใช่กับเขา เขาคุ้นเคยกับฮั่วอีเฮามาก และหวังตงก็รู้ทันทีหลังจากสังเกตเห็นสายตาของเขา และพลังวิญญาณที่กระเพื่อมผ่านร่างกายของเขา ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับฮั่วอีเฮา การตระหนักรู้ นี่คือการตระหนักรู้อย่างกระทันหัน ที่อาจารย์ของเราพูดถึงหรือไม่ หวังตงจำได้อย่างชัดเจนว่า ผู้อาวุโสมู่เคยพูดว่าวิญญาจารย์สามารถได้รับประโยชน์มากกว่า จากการตระหนักรู้อย่างฉับพลัน ในช่วงเวลาเดียวมากกว่าการฝึกฝนอย่างหนัก เป็นเวลาสิบปี สิ่งนี้จะไม่ช่วยเพิ่มการฝึกฝนของเจ้า แต่มันจะผลักดันขอบเขตให้ถอยหลัง สำหรับวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณอย่างห้วยเฮา การผลักดันขอบเขต และขยายขอบเขตนั้นมีความสำคัญมากกว่าเล็กน้อย ทำไมเขาถึงสามารถใช้การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิเพื่อปราบปรามจีเจียเชิญได้ นั่นก็เพราะการสืบเชื้อสายของจักรพรรดิอยู่ในขอบเขตที่สูงกว่า เจตจำนงแห่งดาบของจีเจียเชิญมาก แม้ว่าหวยเฮาจะมีอาจารย์ที่ยอดเยี่ยม แต่ผู้อาวุโสมูไม่ได้แนะนำเขาตามเส้นทางของตัวเอง แต่เขาช่วยหวยเฮาค้นหาเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา และในขณะนี้เขากำลังตระหนักรู้อย่างกระทันหัน หวังตงรู้สึกโกรธเล็กน้อย แต่เขาก็มีความสุขมากสำหรับเขา เขาจะไม่เสี่ยงที่จะรบกวน หรือขัดจังหวะหัวไอเฮาในเวลาเช่นนี้ เพราะไม่มีใครรู้ว่าการตระหนักรู้อย่างกระทันหันครั้งต่อไป จะมาถึงเมื่อใด หากเขาพลาดโอกาสนี้ เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงกางปีกออก หวังตงหันหลังก่อนจะกระพือปีก และบินผ่านชั้นเมฆไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็หันหลังกลับ นั่งลงที่ด้านข้างของหัวอีเฮา แล้วมองตามสายตาของหัวอีเฮาไปยังมหาสมุทรเมฆที่อยู่ไกลออกไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ร่างสีเทาหลายร่างก็ปรากฏขึ้นจากก้นเมฆ โดยไร้ซุ้มเสียง และล้อมตัวอยู่รอบตัวของหัวอีเฮาในระยะไกล เมื่อหวังตงส่งสัญญาณให้พวกเขา ทุกคนดูมีชีวิตชีวา และมีอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ทุกคนตาเป็นประกาย และกว่า ยี่สิบ คนก่อตัวเป็นค่ายกลที่เข้มงวด และเป็นระเบียบอย่างรวดเร็ว หวังตงกระซิบ อยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเขา อย่าให้ใครหรืออะไรมารบกวนเขาอีกนะ พวกเจ้าเข้าใจไหม ข้าจะไปเยี่ยมท่านลุงใหญ่ และท่านลุงรอง คนชุดเทาทั้งหมดต่างโค้งคำนับให้เขา ด้วยความเคารพ และไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมา แม้แต่คำเดียว พวกเขาหันหลังให้กับห้วยเฮา หวังตงเหลือบมองไปที่ห้วยเฮาอีกครั้ง จากนั้นจึงทะยานขึ้นไปบนเมฆ หลังจากที่เขามั่นใจว่าห้วยเฮาไม่เป็นอะไร ห้วยเฮาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ในสภาพใด สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือ จิตใจของเขาว่างเปล่า ในขณะที่จิตสมุทรของเขาสั่นไหวอย่างเป็นจังหวะ เดิมทีจิตสมุทรของเขาเป็นของเหลว แต่ตอนนี้หมอกสีทองเริ่มระเหยออกจากพื้นผิวของมัน หมอกนั้นดูซีดและบาง แต่มันก็เลียนแบบมหาสมุทรเมฆที่อยู่ตรงหน้า และค่อยๆก่อตัวขึ้น มหาสมุทรไร้ขอบเขตนั้นไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงพลังจิตวิญญาณของเขาจะไม่รุนแรงเท่าการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุด แต่มันก็ทำให้ฮั่วอี้เฮ่ารู้สึกแตกต่างออกไป การตระหนักรู้อย่างฉับพลันของเขาสามารถอธิบายได้ดีที่สุดด้วยคำสองคำคือ การเปลี่ยนแปลง เขาใช้พลังจิตวิญญาณของเขาโดยตรงมาโดยตลอด พลังจิตวิญญาณเป็นพลังที่คล้ายกับพลังวิญญาณสำหรับเขา แต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะเข้าใจรูปแบบอื่นของพลังจิตวิญญาณ ในขณะที่เขาประสบกับการเปลี่ยนแปลงพื้นฐาน ในความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับมัน พลังแห่งจิตวิญญาณนั้นแตกต่างจากพลังวิญญาณ พลังแห่งจิตวิญญาณอยู่ในระดับที่สูงกว่า แต่ไม่สามารถใช้งานได้โดยตรง เหมือนกับพลังวิญญาณ การไหลเวียนของพลังแห่งจิตวิญญาณนั้น แตกต่างจากการไหลเวียนของพลังวิญญาณ พลังแห่งจิตวิญญาณมุ่งเน้นการดูดซับพลังชีวิตของสวรรค์และโลก เพื่อใช้งานส่วนตัว และเป็นพลังที่เกิดจากวิญญาจารย์ ในอีกด้านหนึ่ง พลังแห่งจิตวิญญาณเป็นตัวแทนของพลังวิญญาณ มันเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด มีอยู่ในครอบครอง และเป็นหนึ่งในพลังพื้นฐานของพลังในการเปิดใช้งาน พลังในการเปิดใช้งาน พลังวิญญาณ จิตสมุทรของเขาถูกเปลี่ยนเป็นไอน้ำจากของเหลว การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ยอดเยี่ยมนัก เพราะมันดูเหมือนน้ำอยู่ดี อย่างไรก็ตาม กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้มีค่ามากสำหรับฮั่วอี้เฮ่า นั่นหมายความว่าเขาจะค่อยๆควบคุมพลังจิตวิญญาณได้มากขึ้น และเขาจะสามารถเข้าใจการผสมผสาน พลังวิญญาณ และทักษะวิญญาณได้ดีขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การใช้การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิเพื่อรวมมันเข้าด้วยกัน เขาจะได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ในระดับจิตวิญญาณ เพื่อให้เขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้มากขึ้น หวังตงกลับมาหลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง และมายืนอยู่ฝั่งของฮั่วอี้เฮ่า เมื่อเขาเตรียมตัวที่จะรอคอยนานเท่าที่ต้องการ ร่างของฮั่วอี้เฮ่าก็ขยับ และแสงสีทองในดวงตาของเขาก็ค่อยๆลดลง มันจบแล้วหรือ เร็วขนาดนี้เลยหรือ หวังตงไม่รู้ว่าฮั่วอี้เฮ่าอยู่ในสภาพนั่งสมาธิเกือบครึ่งปี เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของจิตวิญญาณของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าพลังวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่านั้นได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพไปแล้ว การตระหนักรู้อย่างกระทันหันนี้ช่วยให้เขาเข้าใจพลังทางจิตวิญญาณของเขามากขึ้น ชั้นหมอกสีขาวซีดลอยขึ้นมาจากร่างของฮั่วอี้เฮา สายลมที่พัดผ่านภูเขานั้นรุนแรงมาก แต่พวกมันไม่สามารถสัมผัสกับหมอกที่ออกมาจากร่างกายของเขาได้ หมอกสีขาวลอยขึ้นอย่างช้าๆ และค่อยๆแปรสภาพเป็นดอกไม้สีขาวสะอาดเหนือศีรษะของเขา ฮั่วอี้เฮาเงยหน้าขึ้น และสูดหายใจลึกๆ ดอกไม้สีขาวขนาดมหึมา เปลี่ยนเป็นทรงกลมที่มีหมอก และไหลผ่านจมูกของเขา ฮั่วอี้เฮาคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้า ชั้นหมอกแสงสีทองไหลออกมาจากร่างกายของเขาในทันที ใช่ มันไหลออกมาจากร่างกายของเขา ไม่ใช่แค่ศีรษะของเขา ในระหว่างกระบวนการปะทุของหมอกแสงสีทอง หวังตงและร่างชุดเทาที่เฝ้าระวังอยู่ ก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณของพวกเขานั้นมืดลง ในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวพวกเขากลายเป็นความมืดและพร่ามัว ฮั่วอี้เฮาถอดจิตสำนึกและหัวใจของเขาออก ในขณะที่ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ ดวงตาแห่งโชคชะตาบนหน้าผากของเขาเปิดออก และหมอกแสงสีทองที่แผ่ซ่านไปทั่ว ก็กลายเป็นแสงที่ไหลกลับสู่ร่างกายของเขาทันที เขาเงยหน้าขึ้น และมองไปยังกลุ่มเมฆที่อยู่เหนือศีรษะของเขา เขาเบิกตากว้างขณะที่แสงสีม่วงทองกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็หายไป ครั้งนี้ไม่มีแสงสว่างออกมา แต่จิตวิญญาณของเขามีสีที่แตกต่างไปจากเดิม วังวนขนาดมหึมาปรากฏขึ้นในมหาสมุทรของเมฆที่อยู่ห่างออกไป และหมุนวนอย่างรุนแรง วังวนทำให้เมฆและหมอกรอบๆพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และดำเนินไปประมาณสิบวินาที ก่อนที่จะถูกมหาสมุทรเมฆที่แผ่กว้าง กลืนไปอีกครั้ง ฮั่วอี้เฮาพยายามควบคุมตัวเองอีกครั้ง ในดวงตาของเขา มีเพียงความชื่นชมยินดี การตระหนักรู้อย่างเฉียบพลันนี้ทำให้เขาสามารถควบคุมพลังจิตวิญญาณได้มากขึ้น อย่างไม่ต้องสงสัย และจะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกฝนของเขา การควบคุมพลังจิตวิญญาณได้มากขึ้น หมายความว่าเขาจะสามารถควบคุมพลังวิญญาณได้มากขึ้น และการควบคุมที่ดีขึ้นจะหมายถึง ความเร็วในการฝึกฝนที่เร็วขึ้น เมื่อเขาเห็นคนชุดเทารอบตัวเขา เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่า ทุกคนกำลังจ้องมองเขาราวกับว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาด เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้แต่หวังตงที่อยู่ถัดจากฮั่วอี้เฮาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าเป็นอะไรไหม เสียงที่อ่อนโยนของหวังตงดังขึ้น และลดการป้องกันของฮั่วอี้เฮ่าลง ข้าไม่เป็นอะไร ข้าเพิ่งจะเข้าใจอะไรบางอย่าง นี่คือสิ่งที่อาจารย์ของเราเรียกว่า การตระหนักรู้ ฮั่วอี้เฮ่าเกาศีรษะ ขณะพูดด้วยความเขินอายเล็กน้อย หวังตงตะคอก เจ้าไม่รู้สึกอายบ้างเลยหรือ ที่พูดแบบนั้น การตระหนักรู้อย่างกระทันหันของเจ้านั้นดีมาก แต่เจ้าทำให้ข้ากังวลมาก โชคดีที่ใช้เวลาไม่นาน ฮั่วอี้เฮ่าหัวเราะและพูดว่า ข้าต้องคว้าโอกาสเมื่อมันมาถึงทางของข้า ขอโทษ ขอโทษ นี่คือสมาชิกในครอบครัวของเจ้าหรือเปล่า เขาชี้ไปที่คนชุดเทาที่อยู่รอบตัวพวกเขา หวังตงพยักหน้าและพูดว่า ใช่ เขาหันไปหาคนชุดเทาและพูด ขอบคุณทุกคน เจ้ากลับไปได้แล้ว ขอรับ ในขณะที่เหล่าชายชุดเทาพูดขึ้น น้ำเสียงของพวกเขาก็เป็นระเบียบ ไม่มีใครถามคำถามใดๆออกมา และมันก็เห็นได้ชัดเลยว่า พวกเขาให้ความเคารพต่อหวังตงเป็นอย่างมาก พวกเขากระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า และหายไปท่ามกลางหมู่เมฆ หวยเฮารู้สึกประหลาดใจกับความเร็วของพวกเขา และตระหนักได้ว่าอย่างน้อยพวกเขาน่าจะเป็นราชาวิญญาณ การเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นสง่างาม และร่างกายของพวกเขาก็คล่องแคล่ว ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาจมีระดับการฝึกฝนที่ค่อนข้างสูง นอกจากนี้พวกเขาไม่ได้บิน โดยใช้พลังวิญญาณไร้รูปร่าง ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว มันเป็นเครื่องหมายของวิศวกรวิญญาณ หวังตงยิ้มและพูดว่า ปล่อยคำถามของเจ้าไว้ทีหลัง เจ้าจะเรียนรู้ทุกอย่าง เมื่อมาถึงบ้านของข้า ไปกันเถอะ เมื่อเขาพูดจบ เขาก็นำทางและเริ่มปีนขึ้นไป บนเส้นทางบนภูเขาที่สูงชัน หวยเฮาไม่กล้ารอ ดังนั้นเขาจึงตามหลังไปอย่างใกล้ชิด ทันทีที่พวกเขาไปถึงชั้นเมฆ หวังตงก็จับมือของหวยเฮาและพูดว่า ข้าจะแสดงให้เห็นว่าเราจะไปยังไง การหลงทางในหมอกนั้นง่ายมาก นี่คือหนึ่งในกลไกการป้องกันของตระกูลข้า ก้าวพลาดครั้งเดียว เจ้าก็จะตกลงมาจากภูเขา หวยเฮาหัวเราะและพูดว่า เจ้าลืมไปแล้วหรือ ว่าข้าไม่ต้องใช้สายตาเพื่อดู ว่ากำลังจะไปไหน หวังตงหัวเราะเคียงข้างเขาและพูดว่า เจ้าสามารถลองใช้จิตสืบค้นของเจ้าได้ แต่มันก็ไม่ได้ทรงพลังทุกอย่าง หวยเฮารู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมาทันที เมื่อเขาได้ยินคำพูดของหวังตง เขาเริ่มจะได้สัมผัสกับพลังวิญญาณของตัวเองมาอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงมั่นใจในตัวเองมาก เขาจึงได้ปลดปล่อยจิตสืบค้นออกมาในทันที และพยายามที่จะรับรู้สภาพแวดล้อมรอบตัวของเขา ความพยายามครั้งแรกของเขานั้นทำให้เขาแทบกระโดดออกจากร่าง เขาตระหนักได้อย่างรวดเร็วด้วยความตกใจอย่างมากว่า พื้นที่โดยรอบของเขานั้นว่างเปล่ามากเกินไป สำหรับจิตสืบค้นของเขา เขาไม่สามารถแม้แต่จะรู้สึกถึงตัวเขาและหวังตงได้เลย มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังลอยอยู่บนเมฆ อย่างไรก็ตาม พวกเขากำลังยืนอยู่บนยอดเขาที่มั่นคง หวยเฮารู้สึกประหลาดใจ และรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ จิตสืบค้นของเขา และเปิดใช้งานดวงตาแห่งโชคชะตา เขาไม่เคยทำผิดพลาดเลยสักครั้ง ในเมื่อเขาได้รับจิตสืบค้นมา ดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่า จิตสืบค้นของเขาจะไม่สามารถใช้กับ เมฆที่อยู่รอบตัวพวกเขาได้ แต่เมื่อเปิดใช้ดวงตาแห่งโชคชะตา ชายหนุ่มก็ยิ่งสับสนมากขึ้นไปอีก แต่ก็ยังไม่พบอะไรเลย สิ่งเดียวที่เปลี่ยนไปคือ สีของเมฆหมอกที่อยู่รอบตัว เมฆหมอกเปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อเขาใช้ ดวงตาแห่งโชคชะตา จ้องมองพวกมัน และเขาก็รู้สึกราวกับว่าไม่สามารถหยั่งรู้ชะตากรรมของพวกมันได้ ไม่ว่าเขาจะพยายามขยายจิตสืบค้นของเขามากแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ เมฆทำให้เขารู้สึกถึงความไร้ขอบเขต และไม่มีที่สิ้นสุด เป็นไปได้อย่างไร หวยเฮาพึมพำด้วยความประหลาดใจ มันเป็นความลับ ไปกันเถอะ หวังตงตอบกลับ แล้วลากตัวเขาไปด้านหน้า ซึ่งหวยเฮาก็ทำได้เพียงสะดุดล้ม และเดินตามหลังเขาไป เส้นทางมันไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะมันทำมาจากหิน และเส้นทางก็ไม่ชัดเจนด้วย ถ้าหากหวังตงไม่ได้เดินนำทางให้ หวยเฮาก็คงจะเจอปัญหา หากไม่มีจิตสืบค้นของเขา เราบินข้ามไปได้ไหม เมฆที่อยู่รอบๆบ้านเจ้า ดูน่ากลัวมากเลย หวังตงหัวเราะและพูดว่า เราทำได้ อันที่จริงแล้ว มีเพียงเมฆรอบๆยอดเขาหลักที่มีผลลัพธ์พิเศษนี้ อย่างไรก็ตาม สัตว์วิญญาณประเภทนกชนิดพิเศษ ที่รู้จักกันในชื่อ
จอมสังหารในเมฆ อาศัยอยู่ในเมฆเหล่านี้
หลายตัวเป็นสัตว์วิญญาณหมื่นปี และพวกมันก็เดินทางเป็นกลุ่ม ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบินผ่านไป หวยเฮาหัวเราะและพูดว่า ข้ารู้สึกเสียใจที่ติดตามเจ้ามาที่นี่ เจ้าเรียกที่นี่ว่าบ้านได้หรือ ที่นี่เป็นถ้ำสิงโตนะ หวังตงหัวเราะ ระวังคำพูดของเจ้าด้วย เจ้าจะลำบากแน่
ถ้าท่านลุงใหญ่และลุงรองได้ยิน
ลุงใหญ่และลุงรองหรือ หวยเฮาถามด้วยความประหลาดใจ เจ้ามีพ่อสองคนงั้นหรือ
ข้าไม่ได้มีพ่อสองคน
จริงๆแล้ว น้ำเสียงของเขามืดมนเล็กน้อย ข้าไม่รู้ว่าพ่อข้าอยู่ที่ไหน
เพราะท่านลุงใหญ่และท่านลุงรอง เป็นพี่ชายของท่านพ่อ
ข้าไม่เคยเห็นหน้าพ่อกับแม่เลย ลุงใหญ่กับลุงรองบอกข้ามาตลอดว่า พ่อกับแม่ข้าอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่ไกลออกไป แต่พอข้าโตขึ้น
ข้าก็เดาได้ว่าพ่อกับแม่ข้าไม่อยู่แล้ว
หวยเฮารีบคว้ามือของหวังตง เมื่อเขาได้ยินเสียงโศกเศร้าในน้ำเสียงของเขา
ข้าแน่ใจว่าท่านลุงกับท่านป้าจะต้องไม่เป็นอะไร
หวังตง อย่าคิดแบบนั้นสิ
ข้า
หวังตงตอบเบาๆ เดิมทีเขามีอารมณ์ร่าเริงที่จะกลับบ้าน แต่ดูเหมือนว่ามันจะได้รับผลกระทบอย่างมาก จากเรื่องนี้ ในที่สุดเส้นทางเบื้องหน้าของพวกเขาก็โล่งขึ้น และเมฆที่อยู่เหนือศีรษะของพวกเขาตลอดเวลา ก็อยู่ใต้เท้าของพวกเขาแล้ว การยืนอยู่บนก้อนเมฆทำให้เกิดความเข้าใจใหม่อย่างสิ้นเชิง และแสงประหลาดก็ส่องประกายในดวงตาของฮั่วอี้เฮ่าอย่างต่อเนื่อง หวังตงจ้องมองเขาอย่างหมดคำจะพูด เขาจะมีการตระหนักรู้อีกครั้งหรือไม่ น่าเสียดายที่การตระหนักรู้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ หวยเฮาอ้าปากค้างขณะที่จ้องมอง ภาพอันงดงามที่อยู่ตรงหน้า ก่อนจะกลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้น และพบว่าตัวเองกำลังมองไปยังปราสาทหลังหนึ่ง ปราสาทหลังใหญ่ตั้งตระหง่านเหนือศีรษะของเขา ประมาณสามร้อยเมตร มันตั้งอยู่บนยอดเขาสูง เหนือมหาสมุทรเมฆ ปราสาทสีเทานี้ให้ความรู้สึกเก่าแก่ และให้ความรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่บนจุดสูงสุดของโลก หวยเฮาไม่อาจรู้ว่าทำไมปราสาทเช่นนี้ถึงถูกสร้างขึ้นท่ามกลางหมู่เมฆและบนยอดเขาที่สูงชันเช่นนี้ ก่อนหน้านี้เขาตะลึงกับ การก่อสร้างเมืองสุริยันจันทราของจักรวรรดิสุริยันจันทราอาจกล่าวได้ว่าโครงสร้างเหล่านี้เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของจักรวรรดิสุริยันจันทราและยังเป็นสัญลักษณ์ว่าอาวุธวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นทรงพลังเพียงใด ปราสาทขนาดมหึมาบนยอดเขาสามารถอธิบายได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์อาวุธวิญญาณได้รับการพัฒนาจนถึงจุดที่สามารถเปลี่ยนทั้งจักรวรรดิได้ แต่การสร้างปราสาทแบบนี้บนภูเขาสูงชันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ถึงกระนั้นความจริงก็อยู่ตรงหน้าเขาทำให้หวยเฮาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเชื่อมัน หวังตงยังคงพาพวกเขาขึ้นไปบนยอดเขาระยะทางหลายร้อยเมตรนั้นไม่ได้มากสำหรับพวกเขาดังนั้นมันจึงใช้เวลาไม่นานก่อนที่พวกเขาจะมาถึงยอดเขา และยืนอยู่หน้าปราสาทลึกลับ ลมบนยอดเขานั้นรุนแรงและแหลมคมยิ่งขึ้นและนำพาความชื้นมาด้วยอย่างไรก็ตามไม่ว่าลมจะแรงแค่ไหนปราสาทก็ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาได้อย่างง่ายดาย ประตูของปราสาทนั้นมีรูปร่างเหมือนกับซุ้มประตู และมีคำสามคำฝังอยู่คือ ปราสาทเฮาเทียน หวยเฮาไม่รู้ว่าทำไม แต่เขารู้สึกคุ้นเคยเมื่อได้เห็นชื่อนี้ เป็นอย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ หวังตงชี้ไปที่หวยเฮา รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาสังเกตเห็นความประหลาดใจ บนใบหน้าของหวยเฮา หวยเฮาหัวเราะ แม้ว่าข้าจะไม่อยากยอมรับเรื่องนี้แต่ข้าก็ต้องยอมรับว่าข้างงมาก น้องชายของข้าเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมาก หวังตงตอบ เจ้าเป็นคนแรกที่ข้าพากลับบ้านมาด้วยปกติเราไม่มีแขกแถวนี้ หวยเฮาหัวเราะและพูดว่า ข้ามั่นใจว่าบ้านของเจ้าไม่มีแขกเพราะมีมหาสมุทรเมฆที่น่ากลัวล้อมรอบ ใครบอกว่าพวกเราไม่มีแขก ทันใดนั้นเสียงที่ชัดเจนและทุ้มลึก ก็ดังขึ้นมาจากด้านในของปราสาท หวยเฮาตกใจ เมื่อร่างสูงโผล่ออกมาจากปราสาท คนที่มาถึงนั้นเป็นชายวัยกลางคน ที่มีกล้ามเนื้อและร่างกายกำยำ เขามีผมสั้นที่แหลมคม จนดูเหมือนเข็มเหล็ก และมีรูปร่างที่สง่างามมาก เขามีใบหน้าที่แข็งแกร่ง และดูเหมือนถูกแกะสลัก ในขณะที่ดวงตาของเขาเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง และมีประกายสีทองจางๆ เสื้อคลุมสีเทาตัวยาวของเขา ไม่สามารถปกปิดกล้ามเนื้อที่นูนออกมาของเขาได้ เมื่อหวยเฮาเห็นชายผู้นี้ เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่น่าเกรงขามออกมาจากตัวเขา ดวงตาของชายวัยกลางคน จับจ้องไปที่หวยเฮาตั้งแต่ที่เขาปรากฏตัว แรงกดดันที่มาจากชายคนนี้ ไม่ได้มาจากรัศมีของเขาเพียงอย่างเดียว แต่มันมาพร้อมกับ แรงกดดันทางจิตวิญญาณที่น่ากลัวอีกด้วย หวยเฮารู้สึกราวกับว่า พลังอันยิ่งใหญ่นี้กำลังจะเหยียบย่ำไปทั่วร่างของเขา และเกิดคลื่นยักษ์ปรากฏขึ้นภายในจิตสมุทรของเขา หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมือง และจักรพรรดินีน้ำแข็ง หลับไหลอยู่ภายในจิตสมุทรของเขา แต่พวกมันก็ตื่นขึ้นมาทันที พวกมันไม่รู้เรื่องรู้ราว และต่างหวาดกลัว แต่ความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของหวยเฮาได้ถูกแสดงออกมาในขณะนี้ ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองด้วยความตกใจ และร่างของเขาเริ่มที่จะมีหมอกสีทองห่อหุ้มร่างของเขาไว้ ราวกับเขาได้กลายเป็นผู้ที่ทำจากทอง ในชั่วพริบตา สิ่งที่แปลกประหลาดยิ่งกว่าก็คือ สามารถมองเห็นและลอกคลื่นสีน้ำตาล ที่กำลังพุ่งมาทางเขาได้ อย่างไรก็ตาม รัศมีสีทองรอบตัวของห้วยเฮาก็ทำให้เขาดูมั่นคงราวกับก้อนเมฆ แม้ว่าร่างกายของเขาจะสั่นไหวเล็กน้อย แต่เขาก็สามารถที่จะต้านทานแรงกดดันได้ แรงกดดันนั้นไม่ได้คงอยู่นานนัก และมันหายไป หลังจากผ่านไป สองถึงสาม วินาที อย่างไรก็ตาม แค่ สองถึงสาม วินาที ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หวยเฮาต้องหลั่งเหงื่อ เขาตระหนักได้อย่างชัดเจนว่า ด้วยพลังจิตวิญญาณในระดับนี้ของเขา เขาไม่สามารถต้านทานแรงกดดันที่รุนแรงนี้ ได้แม้แต่นาทีเดียว พลังชนิดใดกัน ที่สามารถสร้างแรงกดดันทางจิตวิญญาณมหาศาลเช่นนี้ได้ หวยเฮารู้สึกตกตะลึง เมื่อจ้องมองไปที่ชายวัยกลางคน ตรงหน้าเขา และความเคารพก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา หวังตงจ้องมองชายวัยกลางคน ด้วยความโกรธและกล่าวว่า ท่านลุง ท่านกำลังทำอะไรอยู่ เราเพิ่งกลับมาถึง ลุงก็รังแกเพื่อนของข้าทันที ชายวัยกลางคนหัวเราะ มันเป็นความผิดของเขา ที่บอกว่าตระกูลของเราไม่มีแขก เจ้าหนู ไม่ใช่เพราะที่นี่ไม่มีการต้อนรับแขก แต่เป็นเพราะมีคนไม่มากพอ ที่จะมาที่ปราสาทเฮาเทียน อืม โดยพลังจิตวิญญาณในวัยนี้ของเจ้า เจ้าถือว่ามีค่าจริงๆ เมื่อก่อน เฮ้อเฮ้อ ตอนที่ข้าเคยทดสอบพลังวิญญาณของเจ้า ก็ เอาเถอะ เจ้าพูดได้แล้ว เชิญ หัวไอ้เฮากล่าวด้วยความเคารพ คารวะท่านลุง เขาสามารถบอกได้จากเสียงของชายวัยกลางคนว่า อีกฝ่ายดูไม่เด็กเท่าที่เห็น หวังตงกล่าว นี่คือท่านลุงคนรองของข้า เจ้าเรียกเขาเช่นนั้นก็ได้ ชายวัยกลางคนมองห้วยเฮาและพูดว่า มันอาจจะเร็วเกินไป ที่เจ้าจะเรียกข้าว่าลุงรอง น้องชาย นามสกุลของข้าคือไทย เจ้าเรียกข้าว่าลุงไทยก็ได้ หวังตงจ้องมองไปที่ชายกลางคนยังไม่พอใจ แต่ลุงรองของเขาไม่ได้สนใจเขาเลย ในขณะที่เขาเดินกลับไปที่ปราสาท หวยเฮาไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นปรปักษ์ต่อกันจากลุงไทย แต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความเย่อหยิ่งของชายคนนี้ และลุงไทยก็ยังไม่ยอมรับเขาอย่างสมบูรณ์
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ